ครับก็มาถึงแล้วนะครับนี่ Air Filter กรองอากาศของแท้ตัวนี้เบิกมานะครับ ของ Smash110 นะครับ แจ่มแจ๋ว ก็อันนี้กรองอากาศมาแล้ว ส่วนตัวกรองผมถอดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้คือกรองของเขา ตัวนี้เป็นกรองนะครับ ผมจะเอามาล้างทำความสะอาดเนาะเห็นไหมดูสภาพ ถอดออกมาจากรถเลย ก็ก่อนอื่นต้องแกะตัวกรองออกก่อนนะครับต้องใช้น็อตหกเหลี่ยมเนี่ยเป็นน็อตแต่งนะที่จริงจะเป็นน็อตแฉกผมใส่เป็นน็อตแต่งสีรุ้ง อันนี้เดี๋ยวถอดตัวกรองแยกออกจากกันแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ โอเคอันนี้จะใช้หกเหลี่ยมนะครับขันออกก่อน น็อตเดิมจะเป็นแฉกนะอันนี้ผมใส่เป็นน็อตแต่งนะครับ อันนี้เป็นตัวกรองเดิมนะครับ อันนี้เป็นไส้กรองเดิม แต่ก็ใช้งานมาสักพักแล้วตัวนี้10,000 กิโลได้นะครับดูสภาพ อันนี้คือ10,000 กิโลนะ นี้ก็จะทิ้งเลยนะครับขาวจั๊วเลยครับดู นี่ ต่างกันเลยดูสี แล้วก็นี่เดี๋ยวลองประกบดูก่อนครับว่ามันตรงรุ่นไหม อันนี้ประกบเข้านะครับ โอเค ก็ เข้าสนิทนะครับ ก็ตรงรุ่นนะครับ เพื่อนเอาเรื่องแล้ว โอเคครับ อันนี้ก็ตัว กรองเนี่ยแห้งแล้วนะครับ ไส้กรองนี้ผมเตรียมไว้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบตัวกรองกันนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใส่ในรถเนาะ ไม่งั้นก็ถ้าเอาแบบเอาใส่รถง่ายๆ ก็คือใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนด้านหลังแล้วก็ ค่อยประกอบพวกนี้ทีหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งในรถกันนะครับ ก็มี ไขควงแฉกนะ1อัน แล้วก็หกเหลี่ยมนะ เพราะว่าอันนี้ผมใส่เป็นน็อตแต่งเนาะ โอเค เดี๋ยวไปประกอบในรถกันนะครับ อันนี้พอดีผมได้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ของ MT09 เนี่ยมา เป็นเบอร์10นะครับ ก็จะเอามายึดตัวกรองนะครับ โอเคแล้วก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ดันเข้าคาบูเลย โอ้เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย เข้าแล้วครับ แล้วก็ขันตัว รัดตัวนี้ให้แน่นนะครับตัวกรองกับคาบูตรงนี้ ก็ใช้เป็นไขควงแฉกนะครับขันล็อก โอเคก็ ยึดกรองตัวส่วนท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นตรึบ อันนี้ผมก็จะใส่ตัวไส้กรองก่อนนะครับ ให้เอาทางนี้หันไปนะ ทางนี้หันมาปุ๊บ เข้าพอดีแล้วก็ใช้ตัวครอบ ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย กองสแมัช แล้วก็ประกบเข้านะครับใช้เป็น หกเหลี่ยมขันยึดนะครับ อันนี้เก็บงานนะครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตัวนี้ เป็นสายเข้ากอง เรียบร้อย แล้วก็ขันยึด ฝาหน้าให้ครบนะครับ4ตัว โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ อันนี้ก็ไส้ในก็เป็นของแท้นะครับ เบิกศูนย์มาใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างกรองเรียบร้อย เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้เป็นคาบูลูกใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ไส้กรองนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ โอ้เงียบกริบ ก็ถ้าเบาไม่ดับก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปเปลี่ยนไส้กรองอากาศก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล้างตัวกรองด้วยเลยนะครับเนี่ย